สวัสดีค่ะ พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกรซจะมาป้ายยาใครที่มีปัญหาโดนยุงหรือมดกัดบ่อยๆ ต้องนี่เลยค่ะ Nine Herbs Green Balm for Relief Itching เป็นยาบรรเทาอาการผื่นคันจากแมลงเช่นมดหรือยุงค่ะ ที่สายแคมปิ้งหรือว่าที่บ้านใครยุงเยอะ ต้องมีสิ่งนี้ติดไว้เลยค่ะ แกะกล่องมานะคะ หลอดก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ พกพาสะดวกค่ะ อันนี้หลอดจะแบนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้เยอะที่บ้านเนี่ยยุงเยอะมาก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวให้ดู เนื้อของยานะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมสมุนไพรก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เนื้อบางเบาค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ ซึมไวมากค่ะ มีความเย็นๆหน่อยๆนะคะ นี่ ซึมไปแล้วค่ะ ไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยนะคะสำหรับเด็กๆที่มีอาการคันนะคะ ตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไปก็สามารถใช้ได้ค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรเทาอาการคันได้ดีมากๆเลยฤทธิ์นาน ตัวนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-11 ร้าน Extra และร้านขายยาได้เลยค่ะ หลอดละ สามสิบเก้าบาทเท่านั้น ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องกินเที่ยวกะเกรซ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Nine Herbs Green Balm for Relief Itching.